แม่ตอนน้องออกห้องน้ำน้องเห็น
มาเดินกับแม่มาเดินกับแม่
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 นครนายกจะเป็นศูนย์ช่วยเหลือพักพิงสัตว์ป่าเนาะ
นครนายก
มีสัตว์ป่ามากมายที่โดน นำมาพักพิงไว้ใช้การช่วยเหลือทางรัฐ ก็นำมา
คือ
พักคอยที่นี่ ไหนลูก มันกรงเปล่าลูกนี่
ใช่ค่ะ
โซนของข้างหน้านี่ก็เป็นอีโกนา ทั้งหมดเลยโอ้โหเยอะมากเลยอีโกนา อีโกนา อีโกนา นี่เยอะว่ะ มีเกือบ หลายสิบชีวิตเนาะอยู่ในนี้ เนี่ยถามพี่กันดิตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะนี่เป็นสัตว์ที่เพิ่งช่วยเหลือมา อนุบาลไว้อยู่
มีลูกลิงด้วย
นี่มีลิงแสม
พี่คิดว่าน่าจะเป็นหมาป่าไหม
น่าจะใช่ถามเขาดูดิมันคือสุนัขจิ้งจอกหรือเปล่า ใช่ฟ็อกไหม เนี่ยตัวเนี้ย
เป็นแมว
เหมือนสุนัขมากเลย แต่หางเขาน่าจะโดนทำร้ายมา หางโดนก้นด้วนๆ นี่จะเป็นลิง วันนี้มาฝนตกพอดีเลย ก็เลย เปียกนิดนึงแล้วก็เลยได้ นำใครได้เข้ามาก็นำอาหารเข้ามาบริจาค สำหรับ ให้อาหารสัตว์ได้นะครับ แต่ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่จะเป็นคนให้เอง จ้าเอ อันนี้คือลิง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 จักจักอารักจริงๆนี่ครับอันนี้คือลิงน่าจะเป็นลิงตะแหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เป็นเตาอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นซูกาต้านะ
เตาซูกาต้าโอ้บ้านของเตาอยู่นี่นี่เอง
เขียวคืออะไร
บ้านเต่า
บ้านเต่าซูกาต้านะครับ
ไปดูตรงนั้นกันเถอะทำอะไร
นี่ตัวอะไรเนี่ยโยกหัวดุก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 อยู่นี่ มันคือนาค อีโกน่านี่อันนี้กรงอีโกน่าทั้งหมด นี่ตัวนี้ลูกอันนี้นาคลูก นาค นาค
โอ้ยสงสารจังเลย
เป็นนาค น่าเป็น ร้องด้วย จะเอ
อ้อนจัง
เป็นนาคนะครับการช่วยเหลือวะนะนี่ไงเพื่อนมันอยู่นี่อีกตัวหนึ่งนี่ เอาไปเล่นถุงมือเขาได้ไงอ่ะ
น่ารักจังเลยแล้วลูกทานอะไรเป็นอาหารอ่ะ
ดูดิ
ลูกทานปลาเป็นอาหารหรือเปล่า
ทานปลาอาหารหรือเปล่าใช่ไหมลูกถามมันหรือยังทานอะไรคะ
ทานแบบนั้นอะ
ทานแบบนั้นถุงมือไม่ได้ทานเขาเล่น
เขาเล่นเหรอ
อ๋อมีเขี้ยวด้วยเดี๋ยวอาปากโอ้นี่เป็นคนหน้า
เราต้องไปหาข้อมูล ว่าจะทานอะไรบ้างแล้วเราก็ค่อยซื้อในบริจาค
เอามาเดี๋ยวเราจะไปดูโซนของ
โอ้
เสือแล้วก็หมีกันนะคะ
รอฝนไม่ตกก่อนเดี๋ยวค่อยมา
แล้วเราจะไป
สัตว์ป่า
ใช่เราจะไปดูโซนของ tiger แล้วก็ bear
ไหนอยู่นู่นเหรอ
tiger คือตัวอะไร tiger กินอะไรลูก tiger กินอะไร
มันมีรูปแบร์อยู่ตรงนั้นน้องเห็น
โอ้มีรูป bear อยู่เหรอ
แบร์น่าจะน่ารักนะ
อ๋อ bear ตัวสีอะไร bear
พ่อขอถือหน่อย
ได้สิเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวพ่อถ่ายถือนะ พ่อถ่ายน้องก่อนโอเคไหมคะ ได้ค่ะ ไป
มันเป็นน้ำหน้าหน่อย
เติมน้ำไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะแล้วไงต่อ
แม่ระวังเสือข้างหน้านะ
ค่ะ
หน้าเสือเจ้าน่าจะมีกรงอยู่นะ
ค่ะ แล้วเสือทานอะไรเป็นอาหารนะคะ
เนื้อคน
โอ้ยกินเนื้อคนได้ด้วยเหรอ
กินคนอย่างเดียวก็ได้
เป็นคนอย่างเดียวก็ได้เลย
เสือบอก
อ๋อ ถ้าเอาเนื้อคนน่าจะอร่อยใช่ไหม
กินเลือดคน
เหรอน่ากลัวจัง
ไม่ตรงนั้นหนูอ่ะ
อืมค่ะ
อยากไปดูตรงนั้นหนูน่าจะน่ารักให้หนูจะกิน หนูกินปลา มีรูปให้อยู่
เป็นนาคไม่ใช่หนูลูก
เหมือนหนูเลยใช่ไหม
ค่ะ เจ้าตัวแบบเมื่อกี้ไงที่เราเจอที่น่ารักน่ารักไง
ไปทางไหนอ่ะ เอ้า
ไปได้อัดอยู่ ภาคไปด้วยอัดไปด้วยยูทูบเบอร์
ของโกโก้
ไป
ของโกโก้เป็นไงดักโกโก้เหรอ
ไป
มีทางขึ้นเลยอยู่เสือจะไม่เห็น
ไหนนี่ดูดิดูหน้าดิ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
อัดอยู่นะคะ ภาคมาตลอดทางแล้ว
น่ารัก
น่ารัก คืออะไรเนี่ย
น่ารักมากเลย
น่าสงสาร
คุณทานข้าวกับอะไรเหรอ คุณทานอะไรเหรอ
เขาคงนึกว่าเราเอาอาหารมาให้อะเขาก็เลยขึ้นมา
อ๋อ
มีลูกบอลนู่นนะนุกก็จะเงยใหญ่เลยดิ
อุ้ยน่าสงสารจัง
กินปลาเป็นอาหาร
กินแม่ เอากินปลาเหรอ เอาเราต้องซื้อปลามาให้เนาะที่จริง อู้เราไม่รู้ครั้งหน้าเรามาเที่ยวอีกไหม โอ้ย
ซื้อปลาทูมาให้เนาะ ซื้อปลาทูโลตัสเนาะ
ถ้าสงสารไม่มีอาหาร
นี่ก็เป็นบ่อพักเลี้ยงของนาคเนาะมันมีทั้งหมดมี5บ่อมีนาคเยอะมากเลย เกือบ10ชีวิตแต่ละบ่อก็จะมีประมาณ4ตัว5ตัว แต่ละตัวก็ กำลังน่ารักเลย เรื่องเรียกกันใหญ่ เขาไม่ได้ให้อาหารโลก แต่เราก็บริจาคอาหารได้
บอกว่ากินแม่
สำหรับใครที่ ผ่านมาทางนครนายกเนาะ มาเที่ยวเขื่อน ขึ้นมาชมเขื่อนแล้วก็เลยขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะเจอ
ไปดูตัวนู้นแหละ
ศูนย์พักฟื้นสัตว์ ที่หนึ่งนะสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก
แม่
ก็แล้วนำอาหารสด
มันกิน
ไม่ว่าจะเป็น ผักเป็นปลาอย่างเงี้ย
กินที่รักเหมือน
นำมาให้สัตว์ได้อะ มีสัตว์เยอะมาก ที่ได้นำมาพัก ดู เลี้ยงร้องเรียกกันใหญ่เลย ว่าไง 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 โอ้โชว์ใหญ่โชว์ใหญ่ โชว์ใหญ่ นาคมันเป็นนาคอะไรร้องเรียก
มันบอกว่า แม่แม่
มันหิวมันหิวโน่นโน่นโชว์กันใหญ่
มันบอกว่าแม่แม่
เลยกรงนาคมานิดนึงก็เจอกรงของน้องหมี แล้วก็น้องเสือ
อุ้ย
นี่ดูหมีดูหมีดูหมี ชื่อโตล่าเหรอเป็นหมี นี่ค่ะ กรงของน้องหมี นี่น้องหมีอยู่ข้างในนี้โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
แต่เขาไม่ให้เราเข้าเหรอ
เขาน่าจะให้เข้าทางโน้นขึ้นตรงกลางขึ้นตรงกลางค่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปทางโน้นนั่นนะคะ
เฮ้ยมันเป็นเสือจริงๆอ่ะ
ไหนลองเข้าไปดูดิมันเสือจริงด้วยนี่
อุ้ยมันนั่นกว่าสวนสัต้ว์อีกมันแบบใกล้ชิดกว่าสวนสัตว์อีกนะ
โอ ย แต่เขาเป็นสัตว์ป่านะเขาจะมีความดุร้ายของเขาอยู่
ใช่เพราะว่าไม่ได้
ในความเป็นเสือ เหมือนแมวไหมลูก
แมวเลย
เหมือนแมวเลย เหมือน
โอ้ยนี่มันเสือจริงๆเหรอเนี่ย
แมวเหมียวบ้านเราอะ
โอ้ my
นี่เขาก็จะมี ขาหลังน่าจะเจ็บนะเดินเหมือนขาเจ็บใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่อ่ะ
เหมือนขาหลังเขาเจ็บ เนี่ยครับแล้วก็เป็นอันนี้กรงเสือ
เขาไปพักผ่อนแล้ว
ห้องพักผ่อนของเขา
ไปห้องพักผ่อนเขา
อันนี้ก็จะเป็นกรงเสือกับกรงหมี ดูเสือดิ ว่ายังไง เปียกฝนไหม เปียก นี่ก็จะ
มันได้กลิ่นเลือดของคน
ยังมีความดุร้ายของความเป็นสัตว์ป่า
สัตว์ป่า ไม่ใช่ปลา
ยังมีเสียงคู ยังไม่เหมือนสวนสัตว์ในประสบการณ์ใหม่ๆนี่มีควายนอนเล่นอยู่นู่นนะ
หลับแล้ว
หลับ มีควายกินผึ้ง
ใช่ประสบการณ์ใหม่มากตื่นเต้น
หลับ นี่ตัวนี้ก็มีควายนี่ก็หลับอยู่
เพราะว่าไปสวนสัตว์นี่คือเขาหลับตลอดเวลาเลยอ่ะสวนสัตว์อ่ะ
หลับอยู่ใช่ถ้าเราไปสวนสัตว์เสือเขาจะหลับ เพราะว่าเสือกินอิ่มแล้วก็หลับ มานี่ก็จะเป็นของสัตว์ป่าก็จะมีความดุร้ายของเขาอยู่ มีเสียงคำราม
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
นี่ตัวเบลเลอร์ลูกมาดูเร็ว
โอ้ อุ้ยนี่มันเสือจริงๆอ่ะ
ดูดิ
น้องบอกแล้ว
เราใกล้ชิดยิ่งกว่าอยู่สวนสัตว์อีกแล้วเนี่ย
โอ้ย
ดูดิ
นะ
โอ
มันจะทะลุไหมอ่ะดูมันเดินกระวนกระวายมันน่าจะแบบ
้
อย่างว่านะมันชอบเดินในที่ที่มันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ
เบื่อ ใช่เขาเป็นสัตว์ไงเขาเป็น
เขาเป็นเจ้าป่าเนาะ
ใช่
อ๋อ
เขาจะ มีความโน่นโน่นหมีออกมาหมีออกมา
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
แม่สงสารนะแม่หมีอ่ะ
ดูดิเขาเดินวนไปวนมา
ใช่
อันนี้ตัวผู้นู้นตัวเมียไหม
ไม่แน่ใจต้องดูตัวผู้เหมือนกัน ตัวผู้เหมือนกัน
สงสารนะหมีอ่ะ
เราควรจะซื้ออาหารที่มันเป็นสัตว์ มาด้วย
นี่ตัวนี้หลับอยู่นี่
เพราะเราซื้อแต่ผักมา
ไม่เห็นจะหลับเลย
นอนอยู่
นี่ไงตัวนี้หลับอยู่เนี่ยลูก เสือตัวที่สี่
ไม่เห็นเลย
นี่ไงตัวนี้นอนอยู่
ตัวที่ห้าแล้วนี่ตัวที่สามตัวที่สาม ข้างในหลับแล้วนะ
ข้างในหลับอยู่นู่น
ขอลูกเปียก
พ่อขอหน่อย
ครับ
ตัวนี้ยังไม่นอนแต่ตัวข้างในนอน แม่เดินแต่น้องถือไหว ตัวนี้เป็นหมีนะ ใช่ไหม ตัวนี้หมี ตัวนี้เสืออีกแล้วค่ะ มีน้ำของเสือด้วยนะคะ
เนี่ยอันนี้ตัวใหญ่
น้องจับดีๆสิแล้วน้องก็พากสิ
อ๋อมีชื่อด้วยแต่ละตัวพี่
ดินนี่ไงดินขนุน
อ๋อขนุนจ้า น้องอยู่กี่ปีนะพี่หรือว่าอยู่จนกว่า
มันบอกว่าดิน
จะตาย
จะหาย
อันนี้แล้วแต่บางทีเขาก็ปล่อย
ปล่อยกลับไปอยู่ธรรมชาติ
ใช่
อ๋อถ้าแบบแข็งแรงใช่ไหมครับ ดูดิดูหมีดิ ดูตัวเบลอเลย นี่คือหมีอะไรเนี่ย
ต้องใส่รองเท้าอยู่บ้าง
มีควายหรือเปล่า ใส่รองเท้าว่าไม่ใส่อ่ะมีอุ้มตีน เห็นไหม
เสียงเหมือนรองเท้าเลยพ่อ
อะไรเหมือนรองเท้าแบบไม่ใช่รองเท้าเอาไปอุ้มตีนนะคะไป
ไม่เล่น
นี่แมวดาวลูก
แมวดาว
กดแล้วนั่นน่ะอัดแล้วนั่นน่ะ
มันเหมือนแมวหรือเปล่า
เหมือนแมว
มีว่าแมวดาวมี
ฝนหายตกแล้ว
อ๋อนี่ไม่มีแมวดาวนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีตัวนึง
น่าสงสารนะมันไม่มีเสื้อน่ะ คุณพ่อบุตรด้วยกัน
นี่ไงลูก
ยูทูบเบอร์อะไรถ่ายแต่หญ้า
แมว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 
เข้าไปดูสิยูทูบเบอร์
ไปเร็ว
ยูทูบเบอร์ถ่ายแต่หญ้าอย่างเดียว
แมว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  เป็นแมวเหรอ
นี่ไงเป็นแมว แมวดาวเลย ดูดิแมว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 
แมวแมวแมว น่ารักอ่ะ น่าสงสารอ่ะ
แมวดาวเขาอยู่คนเดียว
น่าสงสาร
ไม่มีเพื่อนนะเดี๋ยวเขาก็เขาหากินได้เขาก็น่าจะได้กลับบ้านเขา แมวดาวเหมือนแมวเลยเนี่ยแมวดาว ไปขึ้นขบวนไปดูกันต่อ
น่าจะเอาไปขายอ่ะ
ถ่ายดิถ่าย มาแล้วมาแล้วนี่คือหมาจิ้งจอกมาแล้ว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 
แม่ที่ยังระวังตกลุ่ม นี่
หมาจิ้งจอก
มีอาหารอยู่
มีคอยมีขอ
มีขอ
มีหมี
ขอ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 
นี่ขอ
ถ้าหมีขอมันเรียกว่าขอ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 
ร้องขอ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 เลย ขอ ยังมีนี่แค่ตัวหนึ่ง
ขอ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 
ดูดิคุณ เรามีเขามีเมีย ใกล้ชิดกันมากเลย
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ คือสัตว์ป่าจริง
ใกล้ชิดทุกรูขุมขนเลย ใกล้มากแต่เขาก็ทำกรงไว้ดีอยู่นะ
แข็งแรงอยู่นะ
อืมมีกวางด้วยนะจ๊ะ
กินอะไรกินอะไร กินอะไรกวางกวางกินอะไร อ๋อว่า
บ๊ายบาย